ว้าว กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มีแก๊สกระป๋อง2กระป๋อง และน้ำอัดลมจำนวน10ขวด เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคครับ นี่คือหน้าตาของน้ำอัดลมของผมนะ ที่ผมสรรหามานะครับเพื่อนๆ โอเค มันก็จะมีน้ำซ้ำกันอยู่ไม่กี่สีหรอกครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเช็คแก๊สกระป๋องกันต่อเลย โอเค ผมก็เตรียมการนำแก๊สกระป๋องผม มาหมุนฝาออกนะครับ เดี๋ยวเราจะเช็คแก๊สก่อนนะว่ามันใช้ได้หรือเปล่า โอเค ใช้ได้ดีครับน้องๆ โอ้ เราจะไปต่อกันด้วยยังไง โอเค เราจะไปต่อกันด้วยน้ำสับปะรดนะครับ พี่คิดว่าสีมันสวยดีนะ โอเค แล้วก็วางเลยครับผม เราจะทำการเปิดฝาก่อนนะครับน้องๆ อย่ารอช้านะครับน้องๆ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลย อันดับแรกแล้วก็เอากระป๋องแก๊สมาเลย เอาช้อนกดหัวเพื่อให้น้ำแก๊ส ไหลลงไปอยู่ในขวดนะครับ พี่ก็จะเติมลงไปเรื่อยๆนะครับผม ดูซิว่าถ้าเติมไปเยอะๆ มันจะแรงแค่ไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนตอนเสร็จแล้วนะ โอเค เราก็ได้ทำการใส่แก๊สลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปชมกันเลยว่ามันจะพุ่งแรงแค่ไหน ไปเลย ว้าว โอ้โห เต็มกล้องพี่เลยน้องๆ เดี๋ยวเราไปดู slow motion กันเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อด้วยน้ำสีฟ้ากันเลย 1 2 3 โอ้โห สุดยอดครับน้องๆ โอ้ย เกือบเฟล เนื่องจากเมื่อกี้พี่ใส่แก๊สแล้วตั้งไว้นานนะน้องๆ เราใส่แล้วเราต้องรีบทำนะ เดี๋ยวเราไปดู slow motion กันเลยครับผม 1 2 3โอเคครับน้องๆ ไม่รอช้าครับ มาต่อด้วยน้ำส้มกัน 1 2 3 โอ้โห สุดๆไปเลยครับน้องๆ การทำจรวดด้วยแก๊สกระป๋อง โอ้โห พี่ก็เพิ่งเคยเล่นนะ โอเค เราจะมาต่อด้วยน้ำแดงกันเลยนะครับน้องๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ อันนี้พี่ใส่เยอะมากนะน้องดูนะ 1 2 2 3 โอ้โห สุดๆเลยครับน้องๆ โอเคครับน้องๆ เราจะมาต่อด้วยน้ำโค้กกันเลย โอเค 1 2 3 สุดๆครับน้องๆ พี่โคตรมันเลยน้องๆ โอเค เดี๋ยวพี่จะพาน้องๆไปทำมุมไกลอีกนิดหนึ่งนะครับผม นี่ก็คือน้ำองุ่นครับน้องๆ 1 2 3ว้าว สุดๆเลยครับน้องๆ โอเคครับน้องๆ เรามาต่อกันเลยด้วยน้ำสตรอเบอรี่นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูกันเลย ว้าว อีกแล้วครับน้องๆ มันพุ่งทะลุบ้านใครไปแล้วไม่รู้ แนะนำน้องๆทำในที่โล่งนะครับ โอเคไปต่อด้วยน้ำเขียวกันเลย 1 2 3โอ้โหอีกแล้วน้องๆ มันไปไหนวะนะ เอ้ย โอ้โหสุดๆเลยน้องๆ ไปต่อ โอเคครับน้องๆ เดี๋ยวจัดด้วยน้ำเขียวอีกสักรอบหนึ่ง1 2 3โอ้โห สุดยอดครับน้องๆ พี่เพิ่งเคยเล่นนะครับ มาต่อเลย โอเคครับน้องๆ น้ำขวดเมื่อกี้เป็นน้ำขวดสุดท้ายแล้วนะครับ ขวดที่10ใครที่อยากจะเล่นนะครับน้องๆ อย่าลืมนะครับ เซฟตัวเองด้วยนะครับ ก่อนจากนี้พี่ขอเก็บขวดแล้วพี่ก็จะไปก่อนละบ๊ายบาย ไปแล้ว โอเคลืมบอกก่อนจากพี่ไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดกับคลิปใหม่ๆของพี่ด้วยนะครับ หวังว่าทุกคนคงชอบนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย